สวัสดีครับ อี พี นี้ก็จะเป็นสรุปหนังสือแนวจิตวิทยาพัฒนาตัวเองเล่มหนึ่ง ที่พูดได้เต็มปากว่าเป็นเล่มที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับนักอ่านสายพัฒนาตัวเอง ที่อยากจะสร้างความสุขและความสำเร็จทุกด้านให้กับชีวิตของตัวเองนะครับ ก็คือหนังสือชื่อ Mindset The New Psychology of Success โดย ดอกเตอร์ Carol Dweck นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีทั่วโลกมานานนับสิบปี หนังสือเล่มนี้ก็จะมีเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ลองค้นหามาอ่านกันดูนะครับ ถ้าหากว่าชอบ โดยผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆในคลิปนี้ก่อนนะครับ หนังสือ Mindset ตีพิมพ์ในปี สองพันหก นะครับ กล่าวถึงความแตกต่างระหว่างผู้ที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวหรือว่า Fixed Mindset กับผู้ที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตหรือว่า Growth Mindset นะครับ ความคิดของเรานั้นเป็นตัวกำหนดวิธีที่เราจัดการเพื่อเอาชนะสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่าเราจะยอมแพ้ เช่นเดียวกับความตั้งใจของเราที่จะรับมือและพัฒนาตัวเอง หนังสือเล่มนี้จะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้ทุกอย่าง โดยสิ่งที่เราต้องทำคือเพียงแค่การเปลี่ยนความคิดของเราให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับ บทนำ ความคิดของเราเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเชื่อว่าเราสามารถเรียนรู้ เปลี่ยนแปลง สำเร็จ และเติบโตได้หรือไม่ นับจากรูปร่างของกะโหลกศีรษะไปจนถึงขนาดของเท้านะครับ ลักษณะทางกายภาพของร่างกายคุณจะถูกกำหนดมาแล้วล่วงหน้าไม่มากก็น้อยตั้งแต่เริ่มต้นปฏิสนธิในครรภ์ของคุณแม่นะครับ แน่นอนว่าคุณสามารถทำศัลยกรรมหรือว่าซ่อมแซมกระดูกที่หักได้ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วมนุษย์เราควบคุมลักษณะต่างๆของร่างกายเราได้น้อยมาก แต่คำถามก็คือความสามารถทางสติปัญญาและความสามารถของร่างกาย อย่างเช่นการเล่นบาสเกตบอล การวาดภาพ หรือการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ล่ะ มันเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าเป็นการเรียนรู้ภายหลังกันแน่ ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะเห็นพ้องต้องกันว่า หากคุณต้องการที่จะเป็นนักไวโอลินที่จะเปิดคอนเสิร์ตแสดงให้คนดู คุณไม่เพียงแต่ต้องมีนิสัยไปในทางดนตรีเท่านั้น แต่คุณต้องอุทิศชีวิตหลายปีให้กับการฝึกฝนด้วย ขั้วที่ตรงข้ามของความคิดพื้นฐานนั้นจะมีอยู่สองขั้วใหญ่ๆนะครับ ก็คือแนวคิดแบบกรอบความคิดตายตัว หรือว่า fixed mindset นะครับ กับกรอบความคิดแบบเติบโต หรือว่า growth mindset นะครับ คนที่มีความคิดแบบตายตัวจะเชื่อว่า พวกเขาเกิดมาโดยถูกธรรมชาติกำหนดไว้แล้ว ว่าให้มีความสามารถในการทำบางสิ่ง แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรอย่างอื่นได้อย่างเต็มที่ในบางสิ่งที่สวรรค์ไม่ได้กำหนดมา ในขณะที่คนที่มีความคิดแบบเติบโตจะเชื่อว่า พวกเขาสามารถเป็นคนเก่งในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ หากพวกเขาเรียนรู้ฝึกฝนและพยายามมากพอ ดังนั้นผู้คนที่อยู่ในกลุ่มที่มีวิธีคิดแบบเติบโตหรือว่า growth mindset จึงเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆโดยไม่ต้องคิดว่ามันถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า และมีส่วนในความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างเต็มที่ สำหรับคนที่มีความคิดแบบ growth mindset แล้ว ชีวิตในทุกด้านล้วนมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และแน่นอนมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีก็เพราะว่าพวกเขาสามารถทำมันให้ดีได้ด้วยตัวของพวกเขาเองนะครับ ในทางตรงกันข้ามคนที่มีความคิดแบบ fixed mindset นะครับมักจะปล่อยให้วิธีคิดแบบที่ว่าโลกมีแค่สองสีไม่ขาวก็ดำ ขัดขวางการพัฒนาของพวกเขา หากพวกเขาล้มเหลวในสิ่งใดสิ่งหนึ่งพวกเขาก็จะหลบลี้หนีหน้าหายไป หรือไม่ก็ตำหนิคนอื่นว่าเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวทั้งหมด พวกเขาหวังความรักชั่วนิรันดร์แบบพรหมลิขิตเป็นผู้กำหนดในความสัมพันธ์ของพวกเขา มากกว่าที่จะพัฒนาและใส่ใจรักษาความสัมพันธ์ด้วยตัวของตัวเองนะครับ ความคิดของเราเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเชื่อว่าเราสามารถเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงและเติบโตได้หรือไม่ แนวความคิดหลักที่หนึ่ง ความสามารถของแต่ละคนถูกกำหนดไว้ให้เท่าเดิมตลอดชีวิต จะเป็นความคิดที่อยู่ในการคิดด้วยกรอบความคิดที่ตายตัวหรือ Fixed Mindset นะครับ คนที่มีความคิดแบบตายตัวหรือ Fixed Mindset เชื่อว่าพรสวรรค์คือราชาของความสามารถทั้งหมดในตัวคนแต่ละคนในมุมมองของพวกเขา ความสามารถของบุคคลนั้นถูกกำหนดไว้แบบเปลี่ยนไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้น โดยธรรมชาติแล้วคนแต่ละคนมีความฉลาดมีพรสวรรค์มีความเก่งหรือโง่เขลาและไร้ความสามารถ มันจะคงอยู่อย่างนั้นไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นและพัฒนาไม่ได้ไม่ต้องเสียเวลาปรับปรุงมัน นี่คือสิ่งที่คนที่คิดแบบ Fixed Mindset เชื่อและยึดถือนะครับ บริษัทขนาดใหญ่อย่าง Enron และ McKinsey ซึ่งแผนกทรัพยากรบุคคลได้ลงทุนเป็นจำนวนมากเพื่อเก็บข้อมูลสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติของคนจบมหาวิทยาลัย โดยอิงแนวคิดเรื่องการคิดแบบตายตัวและความคิดแบบเติบโตที่ว่านี้นะครับ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาที่พวกเขาจ้าง ถูกคาดว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของบริษัทได้ทันทีด้วยความสามารถที่โดดเด่นของพวกเขา บัณฑิตที่จบมามีความสามารถมาก พวกเขาได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อย และไม่ได้ถูกตั้งเป้าหมายไว้ให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือเติบโตในบทบาทใหม่ๆ จากนั้นผู้บังคับบัญชาก็ประเมินพวกเขาอยู่เสมอว่า ผู้ที่สำเร็จการศึกษาเหล่านี้ ฉลาดอย่างที่เราคิดจริงๆหรือไม่ หรือว่าข้อผิดพลาดของพวกเขาเผยให้เห็นว่าพวกเขาขาดพรสวรรค์ในการทำงานให้สำเร็จ คนที่มีความคิดตายตัวคิดว่าการเป็นพนักงานที่ไม่สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก พวกเขาจะไม่มีวันสมบูรณ์แบบ และคนที่มีความคิดแบบตายตัวยังเชื่อว่าถ้าเริ่มต้นในแบบที่บริษัทไม่ได้มีเป้าหมายในการเติบโตให้พวกเขาอย่างชัดเจน พวกเขาก็จะไม่มีวันเติบโตได้ ดังนั้นพวกเขาจึงหาทางออกไปทำงานที่อื่นโดยเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น คนที่มีความคิดแบบตายตัวเชื่อว่า พวกเขาสามารถทำได้ดีในสิ่งที่พวกเขาถนัดโดยธรรมชาติเท่านั้น การฝึกฝนนั้นไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้นหรือสมบูรณ์แบบขึ้นอย่างแน่นอน เนื่องจากพวกเขาด่วนตัดสินตนเองและคนอื่นว่าดีหรือไม่ดี ในทางกลับกันพวกเขาก็จะถือว่า คนอื่นก็กำลังตัดสินพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกว่า จำเป็นจะต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพวกเขามีความสามารถและฉลาดเพียงใดในทุกโอกาสและทุกเรื่องที่เขาทำ พวกเขาเอาชีวิตทั้งหมดเป็นเดิมพัน การผิดพลาดครั้งเดียว อาจจะเพียงพอที่จะตราหน้าพวกเขาว่าเป็นคนโง่เขลาที่ไร้ความสามารถไปตลอดชีวิต พวกเขาขอการชื่นชมและการยอมรับจากผู้อื่นอยู่เสมอ เพื่อปกป้องอัตตาของตัวเอง และยืนยันว่าพวกเขานั้นยิ่งใหญ่จริงๆอย่างที่พวกเขาคิด ความสามารถของคนแต่ละคนถูกกำหนดให้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เป็นวิธีคิดของคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัว แนวความคิดหลักที่สอง การเติบโตและการพัฒนาเป็นไปได้สำหรับคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset นะครับ เมื่อเด็กที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตได้รับโจทย์คณิตศาสตร์ที่แก้ยากที่โรงเรียนนะครับ พวกเขาก็จะกระโดดเข้าใส่ความท้าทาย และต้องการกลับไปฝึกทำโจทย์แบบนั้นที่บ้านมากขึ้น พวกเขาตระหนักดีว่ายิ่งแก้ปัญหาได้มากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งเรียนรู้และสนุกกับมันมากขึ้นเท่านั้น การก้าวหน้าไปได้แบบไม่มีขีดจำกัด ทุกอย่างมีความเป็นไปได้ในชีวิตสำหรับเด็กที่มีกรอบความคิดแบบเติบโต เราจะบอกได้ยากว่าระดับสติปัญญาของพวกเขาในวันนี้มีมากน้อยเพียงไหน และคาดการได้ยากว่าความก้าวหน้าของพวกเขาในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ก็เพราะว่าพวกเขาพัฒนาอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แน่นอนว่าเกรดหรือคะแนนของพวกเขาก็สะท้อนถึงสถานะของพวกเขาณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งได้อยู่บ้าง แต่เด็กเหล่านี้เชื่อว่าพวกเขาสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้นอีก ด้วยการทำงานอย่างหนัก เรียนอย่างหนัก มีความมุ่งมั่น มีความทุ่มเท และมีความอุตสาหะ ยิ่งกว่านั้น พวกเขาไม่สนใจที่จะได้เกรดสูงสุด หรือดีกว่านักเรียนคนอื่นๆ พวกเขาต้องการเพียงแค่รู้สึกพึงพอใจในการผลักดันตัวเองให้ถึงขีดจำกัดของศักยภาพในการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือกีฬา การเขียนหรือการวาดภาพ พวกเขาฝึกฝนอย่างไม่ลดละ และตระหนักดีว่าพวกเขาสามารถพัฒนาทักษะของตนเองได้ผ่านการฝึกฝน และความล้มเหลวเป็นครั้งคราวเหล่านั้น คนที่มีความคิดแบบเติบโตจะเพลิดเพลินกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาใหม่ในชีวิตนะครับ เขามักจะคว้าโอกาสในการเรียนรู้เคล็ดลับจากคนที่เก่งที่สุดในสนามหรือในสายงาน พวกเขาพิจารณาความรู้ใหม่ และพร้อมที่จะทิ้งกลยุทธ์ที่ใช้ในอดีตไปใช้วิธีที่ดีกว่า และคิดอยู่เสมอว่าสามารถขจัดข้อบกพร่องและจุดอ่อนของตนได้อย่างไรบ้าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัว พวกเขาสนับสนุนให้คู่รักของพวกเขาเรียนรู้และทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง เมื่อพวกเขาเล่นกีฬา พวกเขาเล่นโดยรู้ว่ากำลังทำเพื่อทีม เมื่อพวกเขาทำธุรกิจ พวกเขาแสดงความเคารพต่อพนักงานของพวกเขา รู้สึกขอบคุณสำหรับการทำงานของพนักงาน และขอความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ แม้ว่าความจริงอาจจะไม่เอื้ออำนวยก็ตาม คนที่มีความคิดแบบเติบโต ยินดีต้อนรับปัญหาและมองว่ามันเป็นความท้าทาย ไม่ใช่อุปสรรคที่ผ่านไม่ได้ พวกเขาเต็มใจทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อพัฒนาตนเองและโลกรอบตัวให้ดีขึ้น การเติบโตและการพัฒนาทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset นะครับ แนวคิดที่สาม คนที่มีความคิดแบบตายตัว มักจะมองหาคำชื่นชมและการยอมรับเฉพาะหน้า ส่วนผู้ที่มีความคิดแบบเติบโตจะหาทางพัฒนาให้ดีกว่าเดิมในอนาคต ลีเอียคอกค่ามาเป็น ซี อี โอ ของ Chrysler Motors เมื่อธุรกิจใกล้จะล่มสลาย ต้องขอบคุณการตัดสินใจที่รวดเร็วและความรู้สึกที่ดีต่อพนักงานของเขา เขาจึงสามารถทำให้บริษัทกลับมาฟื้นอีกครั้งได้ แต่หลังจากนั้นพฤติกรรมของลีก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขาเริ่มเพลิดเพลินกับเกียรติยศและความสำเร็จ อวดความเหนือกว่า และทุ่มเทความสำคัญให้กับภาพลักษณ์ของตัวเอง มากกว่าภาพพจน์และสถานะของบริษัท วัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวของเขาก็คือการได้รับการยอมรับและชื่นชมจากผู้อื่นแบบส่วนตัว เอียคอกค่าแสดงความคิดที่เป็น Fixed Mindset อย่างชัดเจน เขาแยกทุกสิ่งออกเป็นสิ่งที่ดีและไม่ดี พวกเขารู้สึกว่าคนอื่นกำลังจ้องจับผิดเขา ตีตราว่าเขาเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ และเพราะเขาต้องการเป็นผู้ชนะ เขาจึงพยายามทำตัวให้ฉลาด และมีความสามารถมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แทนที่จะหาทางปรับปรุงบริษัท ตรงกันข้ามกับลูเกสเนอร์ ซึ่งเข้ามาดูแล ไอ บี เอ็ม ในขณะที่บริษัทกำลังอยู่ในภาวะย่ำแย่ ด้วยสภาพแวดล้อมการทำงานที่เต็มไปด้วยคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัว บริษัทจึงต้องสูญเสียพลังงานไปกับความขัดแย้งภายในองค์กร แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การบริการลูกค้าและการทำงานเป็นทีม ทุกคนพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ทำให้บริษัทไม่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น เกิสเนอร์ ได้ทำลายการแบ่งพรรคแบ่งพวกของบริษัท และเน้นการทำงานเป็นทีม ให้รางวัลแก่พนักงานที่สนับสนุนเพื่อนร่วมงานของพวกเขา เขายังเปิดช่องทางการสื่อสารทั่วทั้งบริษัท ทำให้ตัวเองอยู่ในระดับเดียวกับพนักงานของเขา สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถติดต่อเป็นการส่วนตัวกับพนักงานได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ความคิดแบบเติบโตของเกิสเนอร์ทำให้เขาสามารถสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่ โดยอาศัยการทำงานเป็นทีมและการพัฒนา โฟกัสเปลี่ยนจากความสำเร็จของแต่ละบุคคลไปสู่การพัฒนาร่วมกัน จากแนวคิดนี้เขาสามารถสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนที่ ไอ บี เอ็ม ได้ คนที่มีความคิดตายตัวมักแสวงหาการยอมรับจากคนอื่น ส่วนผู้ที่มีความคิดแบบเติบโตมักจะแสวงหาการพัฒนาและทำให้ดีกว่าเดิม แนวคิดหลักที่สี่ ความคิดตายตัวมองว่าความล้มเหลวเป็นหายนะ ความคิดแบบเติบโตมองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ความล้มเหลวส่งผลอย่างมากต่อผู้ที่มีกรอบความคิดแบบตายตัว ยกตัวอย่างเช่นนักกอล์ฟชื่อดังเซอร์จิโอ กาเซีย เมื่อเขาเล่นได้ไม่ดี เขาจะไล่แคดดี้ออกไปด้วยความเดือดดาล ครั้งหนึ่งเขาตำหนิรองเท้าของเขาที่ทำให้เขาตีลูกได้ไม่ดี จากนั้นเขาก็ถอดมันแล้วก็โยนใส่คนดูที่ไม่รู้อีโนอีเหน่ด้วยความหงุดหงิด คนที่มีความคิดแบบตายตัว ไม่เชื่อว่าพวกเขาสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ พวกเขาเห็นความล้มเหลวเพียงครั้งเดียวเป็นหลักฐานว่าพวกเขาจะเป็นผู้แพ้ตลอดไป ความพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวจะลบล้างและลดคุณค่าความสำเร็จที่ผ่านมาทั้งหมด เพื่อรักษาความมั่นใจในตัวเองเพียงเล็กน้อยที่พวกเขาเหลืออยู่ คนที่มีความคิดตายตัวจะหาข้อแก้ตัว หลอกลวง หรือเลิกสนใจและไปหาทางอื่น พวกเขาไม่ขอความช่วยเหลือหรือวิเคราะห์จุดอ่อนของตัวเอง และแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้พยายามทำให้ดีขึ้นโดยการฝึกฝน พวกเขาจะมองตัวเองว่าเป็นเพียงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ผลิตเสร็จแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้อีก ไม่ใช่กระบวนการต่อเนื่องที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาได้ แม้แต่ไมเคิลจอร์แดนนักบาสเกตบอลชื่อดังก็มีช่วงเวลาที่ย่ำแย่ในอาชีพของเขา เขาไม่ได้ดังได้ทุกลูกที่เขาสัมผัส เขาเคยชู้ตลูกที่น่าจะลงห่วงแต่พลาดไป ยี่สิบหก ครั้ง อย่างไรก็ตามแทนที่จะเอาหัวโขกพื้น เขากลับซ้อมช็อตที่พลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในตอนท้ายของอาชีพเขา เขามีเทคนิคการยิงที่ดีที่สุดมากกว่านักกีฬาคนอื่นในสนาม เห็นได้ชัดว่าไมเคิลจอร์แดนมีความคิดแบบเติบโต แทนที่จะโทษเพื่อนร่วมทีมหรือโทษความลื่นของพื้นสนาม เขามองหาวิธีพัฒนาทักษะและวิธีการเล่นของตัวเอง เขาวิเคราะห์ข้อผิดพลาดของเขาตลอดเวลา ฝึกฝนให้หนักขึ้นกว่าเดิม และรับฟังคำแนะนำจากคนอื่นๆ เขาเชื่อมั่นว่าเขาสามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะได้ ตราบใดที่เขาพยายามมากพอ คนที่มีความคิดแบบตายตัวมองว่าความล้มเหลวเป็นหายนะ คนที่มีความคิดแบบเติบโตมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้ แนวคิดหลักที่ห้า คนที่มีความคิดแบบตายตัวจะหลีกเลี่ยงความยากลำบาก คนที่มีความคิดแบบเติบโตจะมีความสุขกับการได้แก้ไขความทุกข์ยาก มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เราสามารถทำได้ด้วยความพยายามเท่านั้น แต่เมื่อคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัว ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือมันมีแต่ความเสี่ยงที่จะล้มเหลวและจะไม่ลงมือแก้ไขมัน ทั้งที่ยิ่งพวกเขาลงทุนเวลาและพลังงานไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเท่าไหร่ ข้ออ้างที่จะล้มเหลวก็จะยิ่งมีน้อยเท่านั้น นอกจากนี้พวกเขายังเชื่อในพลังมหาศาลของพรสวรรค์โดยธรรมชาติ พวกเขาเชื่อว่าคนที่มีพรสวรรค์ไม่จำเป็นจะต้องพยายามอะไรอย่างหนัก วิธีคิดแบบนี้ทำให้เป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวหรือ Fixed Mindset ที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นได้โดยไม่ตั้งคำถามถึงพรสวรรค์ของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ดูเหมือนยากลำบาก เพราะว่าพวกเขาไม่อยากทำอะไรที่รู้สึกเหมือนเกินจากความสามารถง่ายๆที่ตัวเองทำได้นะครับ นักไวโอลินชื่อนัจจาเซเลโนโซเนนเบิร์กมีลักษณะที่ว่านี้เมื่ออายุได้สิบขวบ เธอได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ พออายุได้สิบแปดปี เธอจับไวโอลินไม่ถูกวิธีและนิ้วของเธอก็แข็ง ทุกครั้งที่เธอพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เธอกลัวที่จะล้มเหลวมาก เธอจึงหยุดนำไวโอลินมาเรียนและหลีกเลี่ยงการเล่นไวโอลินอีกด้วย หากนักแสดงอย่างคริสโตเฟอร์รีฟมีความคิดเช่นนี้ เขาก็คงจะเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงไปตลอดชีวิต เช่นเดียวกับที่แพทย์คาดการไว้หลังจากเขาประสบอุบัติเหตุตกม้า อย่างไรก็ตามเขามีความคิดแบบเติบโต แทนที่จะยอมรับชะตากรรมของเขาอย่างเฉยเมย เขาเข้าควบคุมสถานการณ์ของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงเข้ารับการฝึกอย่างหนัก และหลังจากนั้นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้น ตรงข้ามกับการวินิจฉัยของแพทย์ทั้งหมด เขาขยับมือ ขยับขา และสุดท้ายก็คือร่างกายส่วนบนทั้งหมดสามารถขยับได้ ความท้าทายทำให้ผู้คนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโต มีโอกาสจะทำสิ่งที่อยากทำ ยิ่งพวกเขาเศร้ามากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นในการต่อสู้เท่านั้น และเขียนชะตาชีวิตของพวกเขาขึ้นมาใหม่ เช่นเดียวกับคริสโตเฟอร์รีฟ พวกเขาพยายามทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ คนที่มีความคิดแบบตายตัว จะหลีกเลี่ยงความยากลำบาก ผู้ที่มีความคิดแบบเติบโต จะเรียนรู้และหาทางเอาชนะมัน แนวคิดหลักที่หก ความคิดของคนเรามักจะได้รับอิทธิพลอย่างมาก จากแบบอย่างที่เราเคยมีเมื่อสมัยเรายังเป็นเด็ก ปัจจัยใดที่กำหนดว่าคนคนนั้นจะมีกรอบความคิดแบบเติบโต หรือจะมีกรอบความคิดแบบตายตัว ปัจจัยใดที่กำหนดว่าคนคนหนึ่งจะตระหนักถึงศักยภาพของตัวเอง หรือว่าใช้ชีวิตไหลไปตามน้ำ การพัฒนา mindset เริ่มต้นตั้งแต่แรกเกิด ทารกเข้ามาในโลกด้วยความคิดแบบเติบโต พวกเขาต้องการเรียนรู้และเติบโตมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในแต่ละวัน ผู้ใหญ่ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของเด็ก ซึ่งมักจะเป็นพ่อหรือแม่ของเด็กคนนั้น มีบทบาทอย่างมากในการตัดสินว่า เด็กจะรักษาความปรารถนาที่จะเติบโตนี้ไว้ หรือรับเอากรอบความคิดที่ตายตัวจากพ่อหรือแม่ไปในที่สุด พูดง่ายๆก็คือ พ่อแม่เป็นตัวอย่างของความคิดให้กับลูกๆ พ่อแม่ที่มีกรอบความคิดแบบเติบโต จะสนับสนุนลูกและกระตุ้นให้พวกเขาเรียนรู้ต่อไป ในขณะที่พ่อแม่ที่มีกรอบความคิดแบบตายตัว มักจะตัดสินลูกเสมอ พวกเขาจะคอยตัดสินว่าอะไรถูกหรือผิด ดีหรือไม่ดี ขาวหรือดำ เด็กทารกที่มีอายุระหว่าง หนึ่งถึงสาม ขวบ มีพฤติกรรมตามนั้นอยู่แล้ว จากการศึกษาวิจัยและสังเกต ทารกที่มีกรอบความคิดเกี่ยวกับการเจริญเติบโต จะพยายามช่วยทารกอีกคนที่กำลังร้องไห้ ในทางตรงกันข้าม ทารกที่มีกรอบความคิดตายตัวจะทำท่ารำคาญมัน ครูยังเป็นแบบอย่างที่สำคัญมากและมีอิทธิพลต่อความคิดของเด็ก มีครูหลายคนที่ยังเชื่อว่าผลการเรียนของนักเรียนนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นักเรียนที่เก่งจะทำได้ดีต่อไป และนักเรียนที่เรียนอ่อนจะได้เกรด C หรือเกรด D เสมอไป เมื่อครูคิดและแสดงออกแบบนี้ ในที่สุดนักเรียนที่เรียนอ่อนกว่าก็จะกลายเป็นคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวไปในที่สุด แต่ครูที่ดีผู้ที่เชื่อมั่นว่านักเรียนของตนสามารถเรียนรู้ทุกอย่างได้ จัดการกับสถานการณ์แตกต่างออกไป พวกเขาจะแสดงให้นักเรียนเห็นวิธีการต่างๆ ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ หรือการทำความเข้าใจกับบทละครของเชคสเปียร์ นักเรียนที่เรียนอ่อนกว่ายอมรับกรอบความคิดแบบเติบโต และเริ่มได้เกรดที่ดีขึ้น พวกเขาไม่ต้องคิดว่าตัวเองนั้นโง่โดยธรรมชาติอีกต่อไป Mindset ของเราไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าทั้งหมด มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเรารับเอาชนิดของกรอบความคิดจากคนที่เป็นแบบอย่างของเรามาใช้ อย่างเช่นจากพ่อหรือแม่ ความคิดของเรามักได้รับอิทธิพลอย่างมากจากแบบอย่างที่เราเคยมีเมื่อเรายังเป็นเด็ก แนวคิดหลักที่เจ็ด ทุกคนสามารถนำความคิดแบบเติบโตมาใช้ และทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ ไม่มีใครต้องตกเป็นเหยื่อของสิ่งรอบข้าง เมื่อพวกเขาพัฒนากรอบความคิดของตนเอง สมองนั้นสามารถฝึกฝนได้เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆของร่างกาย หากเราต้องการความคิดแบบเติบโต เราสามารถสอนตัวเองให้คิดแบบนั้นทีละขั้น ทีละขั้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเผลอทำจานหล่นลงพื้น ความคิดแรกก็คือ ถ้าคุณคิดแบบตายตัว ก็อาจจะเป็นความคิดแบบโกรธตัวเองว่า ฉันซุ่มซ่ามจังเลย แต่คนที่รู้ทันปฏิกิริยานี้ และต้องการเปลี่ยนแปลงที่สามารถผลักดันตัวเอง เพื่อให้มีกรอบความคิดแบบเติบโต จะคิดว่า โอ้ จานตกแตกเลย ฉันจะทำความสะอาด และจะระมัดระวังมากขึ้นในครั้งต่อไป เป็นต้นนะครับ การทำงานเพื่อมุ่งสู่กรอบความคิดแบบเติบโต เป็นโอกาสที่ดีในการเข้าถึงผู้อื่นเพื่อรับการสนับสนุน พูดคุยเกี่ยวกับข้อบกพร่องและข้อผิดพลาดของเรา และเพื่อสร้างแผนการที่เป็นรูปธรรม และปฏิบัติได้จริงเพื่อบรรลุเป้าหมายของเรา สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าความคิดแบบตายตัวหรือ Fixed Mindset นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกำจัดมันออกไปจากสมองของเรา มีแนวโน้มว่ามันได้กลายเป็นไม้ค้ำยันทางอารมณ์ของเราในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันปกป้องเราเมื่อเราพบกับความล้มเหลว มันสร้างการยอมรับในสายตาของพ่อแม่และคู่รักของเรา และมันเพิ่มความมั่นใจในตนเองของเรา มันทำให้เราสบายใจครั้งแล้วครั้งเล่า ดังนั้นการกำจัดมันออกไปอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ความจริงแล้วเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องละทิ้งกรอบความคิดแบบตายตัวไปเสียทั้งหมดในคราวเดียว ตราบเท่าที่เรายังใช้มุมมองแบบเติบโตมาใช้ควบคู่กันในบางสถานการณ์ ก็มักจะเพียงพอแล้ว แม้ว่าคนคนหนึ่งจะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เก่งเมื่อพูดถึงเรื่องกีฬา เขาก็ยังสามารถเลื่อนตำแหน่งอย่างก้าวกระโดดและเด่นในหน้าที่การงานได้ตลอดเวลา การนำกรอบความคิดแบบเติบโตมาใช้ในทุกด้าน ช่วยให้เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ อย่างเช่น กรณีของคริสโตเฟอร์รีฟ และพัฒนาความสามารถของเราต่อไปได้ เช่นในกรณีของไมเคิลจอร์แดน ในแง่นี้ความคิดแบบเติบโตเป็นกุญแจสำคัญในการเติมเต็มตนเอง ใครๆก็สามารถนำ growth mindset มาใช้ได้ และทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ สรุปสุดท้าย ข้อความสำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือ คนที่มีความคิดแบบตายตัว ขัดขวางการพัฒนาตนเองด้วยความเชื่อในพรสวรรค์ที่มีมาตั้งแต่กำเนิด และความกลัวที่จะล้มเหลว ในทางตรงกันข้าม คนที่มีความคิดแบบเติบโต จะทำงานหนักและฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อให้บรรลุถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองในท้ายที่สุด เราสามารถพัฒนาความคิดแบบเติบโตได้ โดยการเผชิญหน้ากับทัศนคติและความคิดของเราเองอย่างกล้าหาญ คำถามที่หนังสือเล่มนี้จะตอบให้กับคุณก็คือ หนึ่ง คนเรามีวิธีคิดต่างกันอย่างไร ความคิดของคนเราเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเชื่อว่าเราสามารถเรียนรู้ เปลี่ยนแปลงและเติบโตได้หรือไม่ ข้อ สาม ความสามารถของแต่ละบุคคลถูกกำหนดไว้แล้ว เป็นกรอบความคิดแบบตายตัวหรือ Fixed Mindset ข้อ สี่ การเติบโตและการพัฒนาเป็นไปตามความคิดของเรา เป็นกรอบความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset นะครับ ข้อ ห้า ความคิดของคนเรามีผลต่อพฤติกรรมของเราอย่างไร ข้อ หก คนที่มีความคิดแบบตายตัวจะแสวงหาการยอมรับและชื่นชม ส่วนผู้ที่มีความคิดแบบเติบโตจะแสวงหาการพัฒนาทำให้ดีขึ้น ข้อ เจ็ด ความคิดแบบตายตัวมองว่าความล้มเหลวเป็นหายนะ ความคิดแบบเติบโตมองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้และทำให้ดีขึ้นในโอกาสต่อไป ข้อ แปด คนที่มีความคิดแบบตายตัวจะหลีกเลี่ยงความยากลำบาก คนที่มีความคิดแบบเติบโตจะสนุกกับการเรียนรู้และแก้ไขความยากลำบาก ข้อ เก้า เราสามารถเปลี่ยนความคิดของเราได้หรือไม่ ข้อ สิบ ความคิดของเรามักจะได้รับอิทธิพลอย่างมากจากแบบอย่างที่เราเคยมีเมื่อเรายังเป็นเด็ก เช่นพ่อหรือแม่ ข้อ สิบเอ็ด ทุกคนสามารถนำความคิดแบบเติบโตมาใช้ และทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ นี่คือทั้งหมดของสรุปหนังสือที่ทรงคุณค่าเล่มนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีกรอบความคิดแบบเติบโตเพื่อก้าวหน้าและสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ถ้าคุณชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ